สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพี่น้องคะมื้อนี้พามากิน อ่าลาบปลาดุก กินลาบปลาดุกด้วยจ้ะพี่น้องมื้อนี้อยากกินลาบปลาดุกจักหน่อยลาบปลาดุกแล้วก็มีหมูปิ้งมานำเอ่อกะหล่ำผักชีใบเลื่อยกวางตุ้งเพราะว่ามื้อวานนี้ซื้อผักมาหลายก็เลยแบบ ก็เลยบ่อันนั้นจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยบั่นบ่ซื้อผักเพิ่ม มันคือมันคือสีเบี้ยวๆล่ะพี่น้องจ๋าข้อยวางกล้องแนวใดวะ ขากล้องอันน้อยหักเหลือแต่ตัวตัวสูงระวังกล้องยาก กินกินเลยกันกินนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าได้ข้าวเหนียวมา ห่อใหญ่เติบมื้อนี้ คือสิสีกินหลายแท้มื้อนี้เลยสิอ้วน หมูปิ้งเนี่ย เราจะจากซื้อป้าลูกสาวจ้ะ ตอนแรกว่า ซื้อแหนม ซื้อแหนมมากินกับลาบ หมูลูกสาวเหลือเลยบ่ซื้อ ย่านกินบ่เบิด อืม เสียงรถสิบล้อพี่น้อง ยัดใส่ยัดใส่แป๊บเดียวอิ่มพี่น้องจ้า หิวหลาย ทำยังไง อืม หิวหลาย ยัดใส่ยัดใส่แป๊บเดียว <coughs> นั่นจะรู้เลยจ้ะ อืม แซ่บพี่น้องจ้าได้กินอาหารบ้านเนาะบ้านเฮา อาหารอีสานอาหารบ้านๆกินข้าวได้หลายคัก กินอาหารอีสานกินอาหารบ้านเกิดบ่ได้พี่น้องจ้ามันสิตึงไว เพราะว่ามันแซ่บเนาะมันแซ่บแล้วกินหลายบาด อืมขอบคุณค่ะจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะที่มากดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กัน สัญกะยาค่ะสิพยายามตามไป ติดตามคอมเมนต์พี่น้องให้ครบสู่ผู้สู่บ้านขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ